คุณยายนะคะคุณยายทานนะคะแม่มดโกโก้นะคะเดี๋ยวจะมาถามคุณยายดูนะคะว่าคุณยายทานแล้วเป็นยังไงบ้างคะดีขึ้นน่อยนึงเราถ้าเวลาทานแล้วมันอา,อาการอ่อนเพลียมันเป็นยังไงบ้างคะคุณยายมันดีขึ้นไหมคะดีขึ้นมันเบาเนี่ยเบาตัวดีขึ้นหนึ่ง จจก,กินข่าวได้ไหมจาม้ายายได้ลูกเท่กวัยวยุข่าวยข้าวมีแรงขึ้นเนาะมีแรงขึง้นแล้วก็ตอนอาการมึนงงนี่ตอนนี้ดีขึ้นไหมคะมคุณยายดีขึ้นดีขึ้นนะคะม,ม,มันมัวมันมัวตอนนี้ก็ดีขึ้นเนาะกินข,ข่าวได้มีแรงขึง้นก่กอนหน้านั้นนะคะคุณยายจะมีอาการมึนงงนะคะกินข้าวไม่ได้นะคะแล้วก็เหนื่อยค่ะแกกินแกกินข้าวไม่ได้เลยค่ะแล้วแกจะเหนื่อยตอนนี้นะคะ พี่รวยแม่มดออนไลน์นะคะก็มาแนะนําสินค้าให้คุณยายนะคะตอนนี้คุณยายก็ทานไปคุณยายซื้อไป10กล่องนะคะตอนนี้น่าจะทานเกือบหมดกล่องแล้วค่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะมาอัปเดตนะคะอาการของคุณยายต่อไปนะคะคุณยายขอบคุณมากนะคะ